ราคาวัวไม่น่าเชื่อนะราคาวัวไม่น่าเชื่อในคู่นี้นะเดี๋ยวผมบอกราคาทุกท่านนะครับ พ่อยงท่านเอามาเปิดเมื่อเช้าตัว 8,000 นะครับ ตัว 8,000 บาท นะ นี่เขียงซื้อไปเท่าไหร่รู้ไหมฮะทุกท่านนี่พ่อยงเราขึ้นรถ นี่เจ้าของเขียงพ่อรัฐ โอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดราคาวัว นี่ฮะ โอ้โหลูกท่านทุกท่านแม่ ราคาวัวหายห่วงจริงๆเปิด 8,000 ได้ขายตัวละนะครับคู่นี้เปิด 8,000 ขายจริงเปิด 8,000 คู่ละ 16,000 ขายจริง 13,500 บาท เนี่ยนะสองตัวนี่นะ เนี่ยขออนุญาตทั้งผู้ซื้อผู้ขายนะครับ แต่ว่าเขียงท่านซื้อก็คงไม่เป็นไรท่านไม่ได้นำไปทำราคาต่อเนี่ยสองตัวเนี่ย <laughs> ไม่ถูกก็ไม่ได้ขายครับ คือเราก็เข้าใจนะเขียงเองก็ไม่ได้ขายเนื้อดีครับขายแบบฝืดมากนะพ่อเขาก็บอกว่าขายเนื้อฝืดมากบางทีนี่2 วัน 3 วันกว่าจะหมดอ่ะ โอ้ยเอาสภาพนี้ เนี่ยเปิด 16,000 ได้ขาย 13,500 นะครับแบบนี้ วันนี้ดูยังไงยังไงอยู่นะช่วงนี้นะ พี่เกียงบ้านฝายมูลปกติแล้วพี่เกียงจะวิ่งซื้อวัวในตลาดนี้อย่างแบบ คือมีผู้ช่วยนะมี ลูกเขยน้องติวช่วยนะครับแต่ว่าวันนี้พี่เกียงไม่ซื้อ เลย ตัวนี้ 15,000 พี่เขาเอามาขาย3 ตัว 15,000 บาทนะครับแบบนี้นะ แล้วก็แบบนี้ก็ 12,000 แบบนี้ถูกสุดของพี่เขา 9,000 วัวลูกผสมไซส์เลี้ยงช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับอันนี้ได้นะเมตร ตัวนี้น่าจะได้เมตร 15ถึงเมตร 20แล้วเนี่ยรูปร่างดีเลยละ เนี่ย 9,000 บาทนะครับ ส่วนตัว 12,000 นี่ได้ถึงเมตร 25นะครับตัวนี้นะ วัวกำลัง มีเนื้อมีอะไรขึ้นมาตัวนี้ 12,000 ส่วนตัวใหญ่ๆ 15,000 นี่ก็ โอ้กินขาดแล้วตอนนี้หุ่นเขา พี่เกียงยังมีวัวติดคอกไว้ขายอยู่เยอะแยะเหมือนเดิมนะครับท่านใดจะไปเลือกดูวัวพี่เกียงก็ ไปหาพี่เขาได้ที่บ้านฝายมูลอำเภอท่างผาตามเบอร์ที่ผมขึ้นนี้นะครับ3 ตัว 3 ตัวนะครับ 23,000 บาท ตัวละ 7,000 กว่าบาทนะฮะ วัวพ่อหนันบ้านหนองแดงอำเภอเชียงกลางเดี๋ยวให้ดู ผมยืนต่ำกว่าวัวเยอะนะครับนี่เดี๋ยวขึ้นมาตัวนี้ผู้หนุ่ม หนึ่งตัวนี่แบบนี้ ท่านเปิดราคาเป็นเซตไม่รู้จะตีราคายังไงเหมือนกัน เนี่ยตัวนี้ก็ เมตร 15ได้ ส่วน2ตัวนี้ แม่สาว ก็ตัวนี้ก็เมตร 10เมตร 15ส่วนตัวน้นหย่อนเมตร3ตัวราคา 23,000 บาท ผมว่าไอ้ตัวเล็กน่างามนะตัวนั้นหน้างาม เป็นหัวจุก หน้างามๆนะแม่สาวน้อย ตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่ออกหน้าไทยนิดๆส่วนหนุ่มไทยตัวนี้ก็แบบนี้3ตัว 23,000 บาทเอาจะต่อรองจะเลือกยังไงหรือว่ายังไงลองโทรหาพ่อหนันตามเบอร์ที่ผมขึ้นนะครับ ราคาวัวหนุ่มนะครับราคาวัวหนุ่มใกล้จะเข้าฝักแบบนี้ก็ราคานี้เลยนะฮะนี่เดินทั้งตลาดจะราคานี้เลยเพราะว่า มันจะขยับมาตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้ววัวหนุ่มนะครับขยับขึ้นมาสูงตัวนี้นี่เจ้าของงัวนะพ่อท้วนบ้านฝายมูลอำเภอท่างบา ท่านเปิด 14,000 14,000 บาทแบบนี้นะครับ ราคาร้องแบบนี้ 12,000โอ้สีแจ่มเลยตัวนี้ นี่ 12,000ราคาวัวหนุ่มจะอยู่อย่างนี้เลยฮะราคาวัวหนุ่มประมาณนี้เลย 12,000ตัวนี้ 13,500 ตัวนี้ได้ลึก โอ้ตัวนี้น่ารักหน้าตามีมิตินี่ดูว่าหุ่นเขา 13,500 คนชอบวัวเนาะ <laughs> เห็นวัวมี เสื้อทรง สะดุดตาเราก็ รู้สึกดีฮะ 13,500 ตัวนี้ 13,000 ตัวนี้ 13,000 ก็3ตัวเนี้ยอยู่ประมาณเมตร 20ถึงเมตร ไม่ถึงเมตร 25แล้วครับประมาณเมตร 20บวกลบนะครับสีดีทุกตัว แล้วก็คู่นี้ คู่ไฮไลท์ของอุ้ยท้วนเนี่ย 30,000นะครับ 30,000ความสูงอยู่ที่ตัวละเมตร 25เป็นวัวลูกผสมไซส์กำลังโตราคา 30,000เอาลองโทรหาคุณลุงท่านโน้นนะครับพ่อท้วน เจ้าของงัวท่านอยู่บ้านฝายมูลอำเภอท่างผาครับ งัวพ่อปันบ้านมอนตำบลบรนครนะครับท่านมาผู้หนุ่มน้อย1ตัวหนุ่มใหญ่1ตัว หนุ่มน้อยตัวนี้ เมตร 10ได้นะท่านจะเอา 10,000ตัวนี้นะครับราคาเปิดอยู่ 10,000 บาทนะครับแล้วก็นี่ผู้หนุ่มเล่ใหญ่ๆเนี่ย 25,000 บาท ตัวนี้เปิดราคาดีนะทุกท่านเนื้อตัวมันดีเลย ท่านใดเก็บวัวส่ง ภาคกลางภาคใต้นะครับ โอ้ใหญ่นะตัวนี้ ดูดีๆใหญ่ครับเมตร 3ได้เลยล่ะยาวด้วย ราคานี้ให้ต่อได้นิดหน่อย 25,000 บาท ใหญ่ตัวเนี้ย <laughs> มันดูใกล้ๆแล้วใหญ่ครับ ท่านใดเก็บวัวสายเล่ส่งเข้าขุนลองดูฮะมีตัวเดียวนะครับ 25,000แล้วก็ตัวนี้ 10,000 บาทพ่อปันอยู่บ้านมอนตำบลบรนครอำเภอปัวครับผม อันนี้พี่ปังขายแล้วนะครับทุกท่านนะ ขายห้อยเสมเนี่ยเอาตัวพอดีอยู่ในกล้องนะ <laughs> ขายไปนะครับ เนื้อแบบนี้นะครับอ้วนๆแบบนี้นะครับ 6,500 บาทเอาไปทำเนื้อเอาละดีครับดีฮะเอาขึ้นง่ายฮะตัวนี้เดี๋ยวทุกท่านคันนี้ดูของห้อยปังนี่เหลืออีก3ตัว เหลือ3ตัวเนี้ยตัวละ 5,300 ไซส์นี้ขายดีที่กาดประหัดแล้วก็กาดห้วยทั่ง2ตลาดของอำเภอปัวเนี่ยนะครับ 5,300 5,300 ตัวสุดท้ายสีน้ำตาลดำนี่ก็ตัวผู้นะครับ ไม่ถึงเมตรนะครับหย่อนเมตรทุกตัวตัว 5,300 บาท เท่าที่ผมดูนะคือลูกค้าหลักในช่วงนี้เป็นเขียงเนื้อเพราะฉะนั้นหาอ้วนๆมานี่ นะครับราคาก็อาจจะตึงหน่อยแต่ได้ขายครับนะดูแล้วเนี่ย3ตัวนี้ยังอยู่ ตัว 5,300 บาทห้อยปังบ้านทุ่งคล้องตำบลยมอำเภอท่างผานะครับ ตัว เท่าไหร่ ขายไป 5,200 ทุกท่านเมื่อเช้าพี่เขาเปิดตัวนี้เปิด 5,500 เปิด 5,500 ได้ขาย 5,200 เดินทางไปเขียงอำเภอเวียงสา ก็เนี่ยฮะ ถ้ามันพอมีเนื้อมีหนังพออ้วนหน่อยก็ได้ขายอยู่ครับก็เขียงเขาก็พอได้ซื้อกันก็เป็นตลาดหลักนะฮะส่วนผู้เลี้ยงไม่มีแล้วครับเดี๋ยวนี้ ส่วนเกษตรกรที่หาวัวเลี้ยงนี่ไม่มี นะ นี่ขึ้นคันนี้นะฮะ 5,200 บาท นี่ตัวนี้นะ ขึ้นรถไปเรียบร้อย พอได้ขายก้อมแก้มกันไปครับ ควายมันถูกมาก ควายมันถูกมากยังไงก็ยังได้ขายอยู่นี่ น้องสาวเสื้อสีชมพูนะท่านทำเขียงเนื้อที่ บ้านวังม่วงเนาะบ้านวังม่วงตำบลเจดีชัยครับเป็นหลานสะใภ้พี่ต้อมนี่แหละฮะ เป็นหลานสะใภ้พี่ต้อมก็มาเก็บวัวที่ตลาดนี้ไปทำทุก สัปดาห์ละ 3-4 ตัวแล้วแต่จังหวะนะถ้าช่วงหน้าฝนนี่ก็อาจจะ ลดจำนวนลงหน่อยนี่ ก็ ควายก็ยังได้ขายแหละครับทุกท่านควายก็ยังได้ขายดีอยู่ เดี๋ยวผมจะ พาไปดูฝั่งควายสักหน่อยไหมนี่ดูควาย นี่นะอันนี้ข้อของพี่กล นับเงินนับทองกันอยู่นี่ ควายจากกาดบ้านชาตินะครับควายจากกาดบ้านชาติอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นเดี๋ยวจะลองถามคู่แม่ลูกสักคู่หนึ่งเนาะ สายเนื้อถามเยอะแล้วก็ลองถามคู่แม่ลูกพี่กลสักคู่หนึ่งแล้วกันท่านไหนหาควายเลี้ยง อันนี้ลูกตัวเมียแม่เขาเป็น ควายอายุน้อยน่าจะลูกแรกแล้วครับพี่กลคู่แม่ลูกเท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย ขายแล้วเลย 13,000ดูที่คู่แม่ลูกราคาหมื่นต้นๆเองอ่ะโอ้ยตายแล้ว โอ้พี่กลขายคู่นอกอะที่ลูกเขานอนอยู่นั่นนะขาย10,000 พระเจ้าช่วยควายอายุน้อยด้วยนะแม่ก็ ลูกเดียวทั้งนั้นนะครับเนี่ยนะ นี่ ลูกแรกทั้งนั้นละบักแรกอยู่เลยเนี่ย 13,000ขายไปแล้ว คืออย่างนี้ทุกท่านพี่กลท่านเอาควาย นั่นอะไซส์กลางเล็กมาไว้ขายที่สี่แยกบ้านบางทองเยอะแยะเลยนะครับ ท่านข้ามสะพานข้ามแม่น้ำน่านไปประมาณสัก2 กิโลเมตรก็ถึงสี่แยกบ้านวังทองแคมป์วัวท่านแคมป์ควายท่านอยู่ตรงนั้นแหละครับเนี่ยเต็มไปหมดพอดีลูกค้าเข้าไม่ใช่อะไรผมก็เลย ลูกค้ากำลังต่อรองกัน ลูกค้ากำลังต่อรองกันใหญ่เยอะเยอะนะครับ จะถามสักตัวจะได้ไหมเนี่ย ลูกค้าท่านกำลังเข้านะครับขออภัยด้วยแบบนี้ขายไป13,000แบบโน้นขายไป10,000นะคู่แม่ลูกนะครับอ้าวลองโทรหาพี่กลดูนะครับที่เหลืออยู่เยอะแยะครับผม มา ดูคอกลุงเพชรซะหน่อยฮะ อันนี้น่าจะขายแล้วมั้งเนี่ย นี่ลุงเพชรจูงขึ้นรถแล้วครับวันนี้ท่านมา20ตัวน่าจะได้ โอ้โหวันนี้ลุงเพชรตั้งแต่เช้ามาขาย9ตัวแล้ว อันนี้น่าจะขายแล้วผู้หนุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวขึ้นไปถามราคากันบนรถเลย ลุงเพชร คู่ใหญ่ๆนี่ขายไปเท่าไหร่
ได้ล่องไว้ตัว20,000
ตัว20,000 20,000นี่ได้ ผมอันนี้ผมยืนเสมอควายเลยนะครับสูงประมาณสัก1.3 เมตร เมตร 3หรือหย่อนหน่อยฮะตัว20,000ลุงเพชรมีเยอะแยะเลยครับเดี๋ยวให้ลุงเพชรผูกตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมค่อย ไปดูที่เหลืออยู่ของลุงเพชรนะครับวันนี้ขายแต่เช้าไป9ตัวแม่ควายขายดีแหละวันนี้ ควายขายดีฮะ นี่ลุงเพชร ในห้อยควาย เจ้าใหญ่ของเมืองน่านนะครับท่านไปเซตนี้ก็คงไปเป็นน่าจะเป็นควายภาคกลางแถวพิโลกเนี่ยมั้ง
4 ตัว
ลุงเพชรแบบนี้2ตัวนี่ถาม ขายไปตัวเท่าไหร่เงี้ย
ตัวขายไปตัว6,000นิดหน่อยนี่
ตัว6,000นิดหน่อยทุกท่านดูสิ ราคาควายนี่ยังถูกอยู่มากครับวัวก็ต้องลงมาหาควายตอนนี้นะ เพราะว่าถ้าไม่ลงมาก็ไม่ได้ขายวันนี้ลุงเพชรขายไป9ตัวแล้ว แม่สุดๆวันนี้ คือจะที่เอาควายขึ้นรถนี่คือจะรีบเอาควายไปส่งลูกค้านะครับอ่ะ ตัว6,500นึกดูสิทุกท่าน <laughs> ควายพี่เอกบ้านดูตำบลแพแก้วอำเภอเชียงคานนะครับ ท่านใดหาควาย นี่ไปหาพี่เอกนะท่านจะ ซื้อควายที่ตลาดนี่แหละแล้วไปเลี้ยงนี่พี่เอกท่านนี้ไปเลี้ยงแล้วคราวนี้มันท่านเลี้ยงควายดีอ่ะเลี้ยงควายดีอ้วนท้วนมีควายติดคอกไว้ขาย5-6 ตัว5-6 ตัวทุกวันนะครับก็ นี่เห็นไหมพี่เอกบอกมี5ตัวอยู่ที่บ้านนะครับไซส์แบบนี้ตัวนี้เท่าไหร่นะพ่อเลี้ยง16,000 บาททุกท่าน อ๋อ วันนี้ควายขายดีเลยอ่ะวันนี้ควายขายดีจะขายทุกเจ้าเลยวันนี้ตัวนี้ พี่เอกบ้านดูมาหลายตัวเหลือตัวนี้ตัวเดียวครับ16,000 บาทนะครับ น้องชายท่านนี้น้องเจ จากกาบัญชาติอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นเอาควายมาขายวันนี้ขายดีด้วยเจขายกี่ตัวเนี่ย ขาย8 ตัวโอ้โหควายวันนี้ขายดีทุกเจ้าครับ ลุงเพชรห้อยกลจากกาบัญชาติเหมือนกันลุงเพชรนี่จากทางอุทัยพิโลกก็ขายดี นะ มา20 กว่าตัวได้ขาย8 ตัวใช้ได้วัวขายไม่ได้เลยวันนี้ แม่นางสองแม่มีโอกาสจะมีในด้วยสองตัวนี้นะครับสูงประมาณสักเมตร 20เมตร 25 29,000 บาทนี่ 29,000 บาทตัวนี้มีโอกาสจะมีในด้วยนะ น่าจะมีแน่ตัวนี้ 29,000 บาทนะครับส่วนถ้าเป็นเล็กลงไปหน่อยก็คู่นี้น่าสนใจอยู่ฮะ คู่ละคู่นะครับ 18,500 บาทแม่ ราคาควายจากอีสานมาถึงนี่ดูสิทุกท่านมาถึงนี่ตัว 9,000 กว่าบาท เนี่ยดูสิตัว 9,000 กว่าบาทนี่ราคาเปิดด้วยซ้ำนะ <laughs> ราคาหายห่วงตัวนี้เจ้าเขาแดงเนี่ยครับ 10,500 10,500 สูงถึงเมตร 25เขียวเอื้องอย่างมีความสุขอยู่นี่นะครับ ส่วนเจ้าตัวเล็กนี่ ตัวเล็กนี่นะ ตัวเล็กเดินเล่นกับเพื่อนอยู่นี่เป็นลูกของแม่นี้ 17,500 วันนี้ คู่แม่ลูกนี่ เห็นพี่กลเอามาจากอีสานนี่ถูกมากแล้วก็ได้ขายนะครับได้ขายมีคนสวนไปเลี้ยงเหมือนกันนะ ควายหน้าฝน นะครับแต่ต้องถูกมากจริงๆนี่แม่นี้นะครับแม่นี้ให้ลูกนี้ลูกตัวเมียด้วย 17,000นี่ครับไฮไลท์เลย คู่นี้ไฮไลท์นะ ตัว 9,000 หน่อยๆเนี่ยลองโทรหาน้องชายท่านนี้ดูมี ที่ผมไม่ได้ถ่ายนี่ก็เยอะแยะนะครับพวกไซส์เนี่ยพวกไซส์ กลางเล็กนี่อีกเพียบเลยนะ ลองโทรหาท่านตามเบอร์ที่ผมขึ้นนะครับ อันนี้ห้อยเสม ห้อยเสมนี่เดินทางไกลมากบ้านจะเข้ภูหอมอยู่ที่อำเภอเวียงสานะครับจากบ้านมาที่นี่ก็น่าจะ100นะครับ100 กิโล100 กว่า100 กว่าหน่อยๆคือ น้องชายท่านเนี้ยนี่น้องชายน้องห้อยเสมเนี่ยท่านมาเก็บวัวไซส์แบบนี้ไปทำเองนะครับไปตกปุ้น มันตกปุ้นแบบว่า ไม่ได้เปิดเขียงนะคือคล้ายๆกับว่า อาทิตย์หนึ่งจะทำ2 ครั้งอะไรเงี้ยนะครับทำเป็นกองทั้งหมดเลยแล้วก็ ทำเป็นถุงราคาเดียวกันเลยก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งในการทำเนื้อเนาะทำเนื้อ นี่วันนี้ได้ ก็ คือแถวนั้นอ่ะจะรู้กันเลยว่าห้อยเสมเนี่ยท่านจะทำวันไหนอะไรเงี้ยนะครับทุกวันจันทร์วันศุกร์อะไรเงี้ย แบบนี้สักกี่พันนะแบบนี้ก็คงจะสัก 5,000เนี่ยทุกท่านเดี๋ยวนี้นะ 4,000 กว่าบาท 5,000 งัวพี่ปัง ท้ายก็ไม่สูงแต่ไม่ขึ้น พี่ปังท่านจะไปตะเวนเนี่ยพี่ปังคือคนขายท่านเนี่ยไปตะเวนที่กาด สันปะตองนะครับไปซื้อวัวที่กาดสันปะตองมาขายที่นี่ทุกสัปดาห์แล้วครับ แม่ว่าจะไปเยี่ยมกาดสันปะตองสักครั้งหนึ่งไม่ได้ไปอยากไปดูตลาดไก่ <laughs> ตลาดที่นั่นมีไก่มีเป็ดขายเอา นี่ไม่ได้สาระอะไรดูเขาวัวขึ้นรถแต่วัวไม่ขึ้น <laughs> เอาถ้าครั้งนี้ไม่ขึ้นก็พิจารณาตัวเองนะท่านเสมนะ โอ้ยตายแล้ว <laughs> เอาใจช่วยพี่เขาเอาละ ระวังด้วยระวังด้วย ท่านเสมได้กี่ตัววันนี้ ได้5 ตัวแล้วได้เจ้าเดียวนี่เหรอ อ๋อน้องเสมเดินทางไกลมา100 กว่าโลได้5 ตัวก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 8:30 น.นะครับ 8:30 น.นะฮะดู นะครับบรรยากาศที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านป่าหัดวันนี้ดูหลงเหลงและหงอยเหงามากครับควายขายดี ควายเจ้าใหญ่ๆมา3 เจ้ามีพี่กลก็ขายไปหลัก10 ตัวนะครับลุงเพชรก็9 ตัวแล้วน้องเจก็8-9 ตัวนะครับน้องเจนี่ยังมีลูกค้าเข้าอีกกำลังต่อรองกันอีกเพียบเลย ส่วนวัวนี่เงียบสนิทเลยทุกท่าน วัวนี่เงียบสนิทเลยแม่ค้าขายไอศครีมก็ยังไม่ค่อยได้ขายนะครับวันนี้นะพ่อค้าไม่มีกำลังใจจะซื้อไอศครีมกิน <laughs> โอ้ยตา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 ยนะครับ ราคาวัวถูกนะทุกท่านนะราคาวัวถูกมากแต่ว่าก็ไม่ได้ขาย พี่เกียงเนี่ยพี่เกียงท่านเดินอยู่เนี่ยนะพี่เกียงท่านเก็บวัวส่งภาคกลางส่งเพชรบุรีส่งสุพรรณบุรี วันนี้ไม่ซื้อเลยครับน่าจะมีสัญญาณบางอย่างว่าทางนั้นอาจจะ ทางโน้นอาจจะยังไงนะฮะ นะออเดอร์อาจจะ หดหายหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับหรือว่าท่านจะเบรกสักอาทิตย์หนึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไป วันนี้ เห็นแล้วน่าตกใจครับแต่ว่าไม่ใช่เฉพาะวงการวัวควายทุกท่านเป็นไปทุกสาขาอาชีพตอนนี้ไม่รู้จะเรียกร้องให้ใครช่วยเหลือดี นะไม่รู้จะเรียกร้องใครดีเพราะว่าตอนนี้มันแย่กันไป หมดทุกทิศทางนะแย่กันไปหมดทุกทิศทาง ก็ คงจะต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับประเทศเราอยู่ในภาวะวิกฤตด้านเศรษฐกิจนะครับเอาพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าตลาดป่าหัดอำเภอปัวจังหวัดน่านสวัสดีครับ